วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสิบสามนาที สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้องชั้นสอง อาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาบรมราชินีนาถ โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ในการทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ เพื่อวางยาสลบสุนัขพันธุ์ผสมเพศผู้อายุ สิบสอง ปี ที่เข้ารับการขูดหินปูน ถอนฟันและตัดเนื้องอกบริเวณผิวหนัง ในการนี้ทรงให้ยานำสลบกับสุนัขผ่านทางหลอดเลือด ทรงใช้ยาดมสลบเพื่อคงภาวะการสลบตลอดระยะเวลาการขูดหินปูน ถอนฟันและการผ่าตัด พร้อมกันนี้ทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพของสุนัขด้วยพระองค์เองอย่างใกล้ชิด ผ่านจอมอนิเตอร์ ที่แสดงผลอัตราการเต้นของหัวใจ อัตราการหายใจ ความดันโลหิต รวมถึงอุณหภูมิของร่างกาย เพื่อทรงประเมินความปลอดภัยของสุนัขระหว่างการผ่าตัดให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้สุนัขเมื่อมีอายุมากขึ้นมักพบปัญหาโรคในช่องปาก เช่นพบคราบหินปูน เหงือกอักเสบ หรือโรคปริทน เป็นสาเหตุทำให้เกิดการติดเชื้อในช่องปาก หากปล่อยไว้อาจนำไปสู่การติดเชื้อในทางเดินหายใจ และการติดเชื้อในทางเดินอาหาร สำหรับผู้เลี้ยงสุนัขควรหมั่นนำสัตว์เลี้ยงไปตรวจสุขภาพในช่องปากอย่างน้อยปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง เพื่อรับคำแนะนำในการดูแลสุขภาพในช่องปากของสุนัขที่ดีต่อไป